ปั่นไม่ไปแล้ว
มันปวดขาเลยเหรอ
ทั้งตัว
ไปพักก่อนเขาร่มตรงนี้
เมื่อมาม้าเบสอยากทดสอบความสามารถของตัวเองด้วยการปั่นจักรยานบนเส้นทางฝึกซ้อมของนักปั่นมืออาชีพผลออกมาจะเป็นอย่างไรจะรอดไหมจะไหวหรือเปล่าไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนักปั่นมืออาชีพที่เราจะไปออกทริปด้วยในวันนี้กันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะ ชนิดาภาสุวรรณโชติค่ะ
คนนี้คือน้องอ้อมชนิดาภาสุวรรณโชติครับคนนี้ผ่านเวทีการแข่งขันมามากมายครับทั้งสนามระดับประเทศและสนามระดับนานาชาติไปดูรางวัลกันก่อนเลย
คว้ารางวัลอะไรเด่นที่สุด
เป็นแชมป์ประเทศไทยเสือภูเขาทางเรียบค่ะ
ใบนี้เลย
ไปกลางค่ะ
ไปกลาง
รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมอันดับหนึ่งรุ่นทั่วไปหญิง
การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยนี่ไงปี 2561 นี่
รางวัลนี้
อันนี้คือ
ใหญ่สุดเป็นเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติค่ะเหรียญกีฬาแห่งชาติ
อ๋อ
โอ้และใหญ่สุดแต่ว่าตัวเล็กสุดแล้ว
<laughs> เหรียญแรกที่ได้เลย อันนั้นจะเป็นล่าสุดเสือหมอบน่ะจะเร็วทั้งเร็วทั้งไกล
มัน
ทั้งเร็วแล้วก็ไกลด้วยระยะเวลา
ด้วย ใช่
3-4 วันก็มี
ใช่
แล้วเสือภูเขาล่ะ
แล้วเสือภูเขาล่ะ
จะเก็บเป็น stage ก็คือเป็นปีหนึ่งจะมี5สนามอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะเก็บคะแนน1
ค่ะ
2 3แล้วก็มารวมกัน
แล้วยังไงต้องขึ้นภูเขาไหม
เป็นทางเรียบแต่ถ้าเป็นทางแบบภูเขาถ้าเป็นทาง cross country อย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเสือภูเขาเหมือนกันแต่ว่าจะลุยหน่อยพวกนั้นน่ะ
อ่า
และก่อนวันออกทริปนะครับเราก็ได้ไปหาน้องอ้อมที่ร้าน Bike Room Studio ซึ่งที่นี่เป็นทั้งช็อปสำหรับเพื่อนๆนักปั่นทั้งหลายให้ได้แวะเวียนมาใช้บริการกันและยังเป็นห้องสำหรับฝึกซ้อมของน้องอ้อมด้วยนะครับที่สำคัญยังเตรียมอุปกรณ์การปั่นทั้งเสื้อผ้าทั้งหมวกทั้งถุงมือและ accessory ต่างๆให้จนครบครับไม่ต้องซื้ออะไรสักอย่างโอ้โห สุดยอด
ไม่ชินอ่ะมันดูแบบมันต้องรัดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ ต้องแบบนี้แหละ
โคตรโป
ปกติเราไม่เคยใส่เสื้อผ้าแบบรัดขนาดนี้ไงแล้วก็เลยเป็นแปลกๆแว่นที่น้องอ้อมใส่ประจำใช่ไหม
ค่ะใช่
ไม่มีดั้งก็ใส่ได้เนาะ
ได้หนูก็ไม่มี
เก็บหมดเลยอ่ะดูสิวิตายแล้วแค่ถ่ายรูปได้ไหมคะ
และน้องอ้อมนะครับก็ได้แนะนำเทคนิคต่างๆในการปั่นอย่างละเอียดเลยทีเดียวและแล้วก็ถึงเวลานัดหมายครับโดยทริปนี้เราจะออกเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางคือวัดภูผาแดงอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีระยะทางประมาณ 45 กิโลเมตรโดยประมาณละครับและจะต้องปั่นขึ้นเขาด้วยโอ้จะรอดไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะเบนนะคะจากเพจสายสวยแล้วก็ช่อง YouTube สายสวย by มามาเบนนะคะวันนี้เนี่ยตั้งใจจะไปปั่นจักรยานกันค่ะซึ่งเป็นระยะทาง
อืม
45 กิโลเมตรนะคะวันนี้ที่เบสจะไปปั่นแต่เบสต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าถ้าสมมุติไม่ไหวขึ้นมาจริงๆขออนุญาตเอาจักรยานขึ้นรถนะแล้วก็ตามเข้าไปที่นู่นแต่ว่าในเบื้องต้นอยากจะมาลองปั่นเองก่อนเพราะว่าอยากจะมารับรู้ feeling ของการปั่นจักรยานออกทริปกับกลุ่มแบบนี้แล้วก็การปั่นจักรยานแบบนี้มันให้ความรู้สึกแบบไหนแล้วทำไมหลายๆคนถึงหลงใหลกับการปั่นจักรยานนี่คือทีมทั้งหมดที่เราจะไปกันวันนี้นะคะเป็น mini group ก็คือน้องอ้อมนะคะพี่จอยอ่ะคนนี้พี่กาค่ะนี
พี่จอย พี่กั๊กครับ
่
คิดว่าปั่นครั้งแรกจะรอดไหมครับเนี่ย
สบายครับสบายดูท่าทางแข็งแรงครับ
40 จริงเหรอ พี่ปอนจะทำหน้าที่อะไรวันนี้
พี่ปอนทำหน้าที่อะไรคะ
ทำหน้าที่ประกบดูแลไงคอยช่วยดันหลัง
ช่วยด้านหลังนะวันนี้นะ
ช่วยดันหลังช่วยดันหลัง
จากนั้นครับก็ได้เวลาออกเดินทางกัน แรกๆครับหมาก็ทำคะแนนได้ดีครับปั่นเกาะกลุ่มเพื่อนๆได้สบายเลยฮะแต่หลังจากนั้นสักพักครับผมอย่างที่เห็นเลยครับโอ้โหพี่ปอนช่วยดันหลังให้ครับผมแหมไม่งั้นตามเพื่อนไม่ทันแน่นอนเส้นทางนี้นะครับจะต้องปั่นผ่านตัวอำเภอหนองวัวซอด้วยล่ะครับรถก็จะเยอะนิดนึงอันตรายนิดหน่อยอ่ะค่อยๆไปละครับและก็ถึงจุดแวะพักจุดแรกครับแวะเข้าห้องน้ำกันสักพักก่อนที่จะออกเดินทางต่อ
ฮะ
ประมาณ 80% แล้ว
80% แล้ว
ใช่อีกไม่กี่โลก็ถึงวัดแล้วเนี่ย
เออ
คือก่อนหน้านี้มาเสือหมอบได้เปรียบแต่ขึ้นวัดเนี่ยเสือภูเขาก็ความมีเกียร์ก็จะได้เปรียบ
ตะกี้
และแล้วครับก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญเพราะจุดนี้นะครับจะเป็นทางขึ้นเขาล้วนๆเลยถนนสวยมากๆแต่สำหรับนักปั่นแล้วถือว่าโหดใช้ได้เลยล่ะครับ และก็รู้สึกว่ามามาเบสเริ่มจะหมดแรงแล้วครับ
จะบอกว่า ก้าวขาไม่ออกแล้ว
จริง มันปวดขาเลยเหรอ มันล้า
ทั้งตัว ไม่ใช่แค่ขาครับ เหนื่อย
ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว เอารถขึ้นเลยไหม
พี่ปอนบอกว่าอีกนิดเดียว
ไม่ไหวก็ขึ้นรถเลย มันเป็นขึ้นเนินนะ
มันก็บอกพี่ปอน
ขนาดพี่กัดยังช้าเลย <laughs> เหนื่อย
ใช้เกียร์หมดแล้วใช่ไหมครับ
เหนื่อยไหมพี่ตกลงเหนื่อยไหม
โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมาก
โอเค งั้นก็ไม่แปลก
ใช่พี่ปอนไม่น่ารอด ที่ปั่นตามพี่ปอนมาน่ะ
ไม่ไหว
ด้านนอกด้านนอก
ดานเอาใช่ไหม
ใช่ด้านนอก
โอเค
ดานเอาไม่พี่ปอนบอก
ขึ้นไปพักกินน้ำข้างบน
ไปพักก่อนเข้าร่มตรงนี้ ไป ข้างหน้านี่เห็นไหม
เห็น
ข้างหน้านี่คือเจดีย์แล้วนะ
ถึง
นั่น
สุดนี่ก็สุดแล้วเนี่ย
อีกนิดเดียว สุดทางคือข้างหน้านี่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปลงน้ำเขาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วประมาณ100 เมตร ทางมัน
ยืนไหวไหมนะ
ขาลอยไปแล้วขาลอยไปแล้ว
ขาลอยไปแล้วใช่ ไม่มีแรงปั่นแล้วอ่ะพี่ปอนบอกว่าปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนแต่พี่ประยุงปั่นไม่ไปแล้ว <laughs> มันเมื่อยคนละแบบกับเวลาไปถ้าเราออกกำลังกายวิ่งหรือปั่นจักรยานที่เบสปั่นเองอ่ะ มันจะเมื่อยแต่ขานะพี่ปอนมันไม่ใช่การเมื่อยขาแบบนั้นน่ะ มันเป็นเหนื่อยแต่มีแรงอยู่
หมายความว่ายังไง
กรดแลคติกมันหลั่งทีนี้พอแลคติกมันหลั่งปุ๊บร่างกายมันเคลียร์กรดแลคติกไม่ทันไง พลังงานเราก็หมดกล้ามเนื้อก็เลยล้า
เหรอ อ๋ออันนี้น่าจะพลังงานหมดค่ะ เบิ่งทรงแล้วเบิ่งทรงแล้ว
ส่วนว่าปั่นจักรยานใช้ทั้งตัวปั่นนะ
ใช่ ใช่
แต่บอกใช้แต่ขา
ต้องใช้คำนี้จริงเหรอ
คือคนดันก็เหนื่อยใช่ไหม
ข้อไม่เหนื่อยคนปวดแขน
ปวดแขน
ทางมันหนักไงมันเป็นเขา
อ้าว
สุดท้ายครับก็มาถึงจนได้ครับทุกคน ทั้งมาได้ด้วยตัวเองและมาด้วยการดัน อย่างเต็มที่ครับผมและที่นี่นะครับเมื่อมาถึงก็ถึงกับทึ่งในสถานที่เลยเพราะองค์เจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับถือว่าสวยงามมากๆที่สำคัญครับยังมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการสร้างที่น่าสนใจอีกด้วยจะเป็นอย่างไรไปฟังท่านพระอาจารย์พูดถึงการสร้างได้เลยครับ
การสร้างพุทธมหาเจดีย์แห่งนี้เพื่อบูชาคุณพระองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่องค์ท่านได้เป็นพระอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ลีกุศลธโลพระองค์หลวงปู่ลีมีดำริที่จะให้สร้างอยู่4ประการด้วยกันก็คืออันที่1ให้เจดีย์ตัวนี้นี่มีอายุอยู่ได้ 1,000 ปี 2 ให้สูงเท่ากับอายุหลวงตาก็คือหลวงตาองค์ท่านมีอายุ 98 ปีให้สูง 98 เมตร อันที่ 3 ไม่ให้มีการจ้างเหมาบริษัทรับเหมาใดๆไม่มีคนรับเหมาไม่มี อันที่ 4 ไม่ให้มีการเรี่ยไรไปทำผ้าป่าตรงโน้นตรงนี้ไม่มี ให้มาทำที่บนเจดีย์แห่งเดียวนะครับ ที่อื่นอาจจะมีการยักยอกช่อฉนหรืออะไรไปยังไงก็ได้อย่าไปเชื่อใครทั้งนั้น ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาพระหยกเนี่ยมีตู้อยู่3ตู้ต้องไม่ต้องบริจาคใครบริจาคตู้นี่พอเงินลงเข้ากองเดียวออกกองเดียวเข้ากองเดียวทุกบาทที่จะออกมาใช้ที่นี่เราก็ต้องผ่านออกมาจากระบบบัญชีทุกบาททุกสตางค์ใช้อย่างมีคุณค่ามากที่สุดที่นี่ไม่มีใครที่จะบริจาคเป็นใหญ่เป็นโตเป็นใครสำคัญไม่มี
สุดท้ายแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ Bike Room Studio ที่เอื้อเฟื้อทุกอย่างเลยนะครับ ในการถ่ายทำขอบคุณพี่ปอน ขอบคุณน้องอ้อม ขอบคุณพี่กั๊กขอบคุณพี่จอย ที่ดูแลเราเป็นอย่างดี แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ